สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันค้างไว้ถึงเรื่องกุญแจสู่ความสำเร็จคิดว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยสูตรลับที่เราใช้ในการทำงานมาตั้งแต่ตอนแรกเลยใน Giffarine อะไรคือกุญแจสู่ความสำเร็จที่เราใช้เป็นประจำและทำให้เรามานั่งตรงนี้ได้
สำหรับผมแล้วนะครับคือต้องถามตัวเองว่าอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้จริงไหม
ครับ
นะครับข้อแรกนะครับข้อที่2ก็คือเรื่องราวของบริษัทนะครับ
ครับ
ถ้าเราอยากทำ แต่ถ้าเกิดบริษัทนั้นไม่สามารถ ทำให้เราประสบความสำเร็จได้
อืม
ผมว่ายากอยู่นะครับ
ครับ
เรื่องของโรงงานเรื่องของวิสัยทัศน์เรื่องของสินค้านี่สำคัญมาก
ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค
อืม
นะครับข้อที่3ก็คือเรื่องของ downline ที่ตามมาเนี่ยจะทำอย่างไรให้เขามีรายได้
ครับ
โดยเร็วที่สุด ถ้าผมว่าทั้ง3ข้อที่ขาดข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้เลยครับอาจารย์
ครับ
นะครับโดยเฉพาะเรื่องของบริษัทเนี่ยสำคัญนะครับสำคัญเพราะว่าเป็นสินค้าที่ ถ้าวิสัยทัศน์ของเจ้าของบริษัทนะอาจารย์ ทำเพื่อหาผลประโยชน์กอบโกยเข้าบริษัทผมว่ายังไงก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จถึงจะอยากทำมีความมุ่งมั่นแค่ไหนก็เสียเวลาเปล่าอยู่ดี
ครับ ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็นี่คือหลักที่เราใช้มาโดยตลอดนะครับทีนี้หลายๆคนเนี่ยเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยเริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายให้ตัวเองคำนี้คงเคยได้ยินบ่อยนะครับแต่ว่าแปลกบางคนเนี่ยเป็นคนที่มีเป้าหมายตอนเข้ามาแรกๆเนี่ยมีฝันขนาดใหญ่มากเลยแต่ปรากฏว่า
ครับผม คือครับ
ฝันใหญ่แต่ไปไม่ถึง คิดว่าน่าจะมาจากสาเหตุอะไร
คือคนมีอยู่2กลุ่มนะครับอาจารย์ผมว่านะ
ครับ
กลุ่มหนึ่งที่มีความฝันใหญ่เข้าใจธุรกิจกลุ่มนี้ไม่น่าห่วงเท่าไหร่
ครับ
นะครับเข้าใจเรื่องงานเข้าใจเรื่องราวของธุรกิจดีแต่อีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาเนี่ย เข้าใจมีฝันใหญ่
ครับ
นะครับแต่เขาเข้ามาด้วยแรง motivate
อืม
ไอ้ตรงนี้จะมีความน่าเป็นห่วงค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
นะครับถูก motivate ว่ามีรายได้อย่างงู้นอย่างนี้พอถึงเวลาเขาไม่ได้อย่างที่ใจเขาคิด
อืม
นะครับคนเหล่านี้ก็จะแผ่วไป drop ลงไป
อะไรทำให้เขาไม่ได้อย่างที่ใจเขาคิด
เป็นเพราะว่าคนที่เข้ามาฝันใหญ่ด้วยแรง motivate เนี่ย ถูกแรง motivate เข้ามานะครับวิธีการทำเนี่ยมันอาจจะผิดไปก็ได้ใช่ฮะ
ไม่มี คือมีแต่แรงใจ
ใช่ครับผม
ที่อยากจะได้แต่ขาดวิธีการให้ได้มา
ครับ ใช่ ใช่ฮะ
ซึ่งเป้าหมายนั้น
ครับผม
อ๋อก็เลย
กลุ่มนี้น่าเป็นห่วงมากๆ
แล้วเรามีเทคนิคไหนไหมครับว่าคนเราถ้าเริ่มต้นทำงานเนี่ยมันควรจะมีการจัดระยะของความฝันยังไงบ้าง เพื่อให้เป็นความจริง้
คือต องดูพื้นฐานของแต่ละคนนะครับเพราะว่าความฝันของแต่ละคนเนี่ย
ครับ
บางคนเนี่ยมีความฝันแต่ว่าไม่ดูพื้นฐานว่าพื้นฐานเริ่มต้นจากอะไร
อืม
นะครับบางคนเริ่มต้นจากการมีหนี้มีสิน
ครับ
นะครับฝันว่า2ปีอยากได้รถยนต์อย่างเงี้ย ก็ต้องมาเคลียร์กันก่อน
ครับ
นะครับ ต้องไล่ทีละระดับครับนะครับ ถ้าคนมีหนี้มีสินเนี่ยต้องกำหนดระยะการใช้หนี้ กี่เดือนกี่ปี
เหมือนกับพยายามเคลียร์หนี้ให้หมด
ใช่ฮะ
ครับ
ครับ แล้วก็หมดแล้วต้องการอะไรต่อในระยะเวลาเท่าไหร่ อย่างเงี้ยครับ
อืม
พื้นฐานต้องดูพื้นฐานของแต่ละบุคคลด้วย
ครับ
นะครับ อย่างตัวผมเอง <laughs> ผมบอกตรงมาทำแรกๆนะครับ ก็มีหนี้มาเหมือนกัน
ครับ
นะครับ ก็กำหนดว่าจะต้องใช้หนี้ภายในระยะปีกว่า 2 ปีต้องให้หมด
ครับ
นะครับ แล้วค่อยขยับเป็น อย่างอื่น เป็นรถยนต์เป็นอะไรเงี้ยครับ
ดูเหมือนว่า step ของการจัดระยะความฝันเนี่ยขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละบุคคลด้วยแล้วก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวเลยแต่เราควรจะเรียงลำดับความสำคัญนะมันยกตัวอย่างเช่น
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ
การปลดหนี้อาจจะเป็นความฝันหนึ่ง
ใช่ฮะ
ปลดหนี้หมดแล้วมีเงินเหลือ
ครับ
รถยนต์อาจจะเป็น step ต่อมา
ครับผม
ใช้รถหมดไปเรียบร้อยเอารถไปหาเงิน
ครับ
บ้านอาจจะเป็น step ต่อมาอันนี้คือเหมือนกับการเรียงลำดับความพร้อมของตัวเองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ ครับใช่ครับผม
ทีนี้เรื่องราวของการทำธุรกิจเนี่ยมันก็มีความเกี่ยวเนื่องกันกับแรงบันดาลใจผมอยากรู้ว่าแรงบันดาลใจเนี่ยมีอิทธิพลมากน้อยแค่ไหนต่อความสำเร็จของมนุษย์และถ้าเกิดมันหมดเนี่ย มีเทคนิคไหนไหมที่ว่าเราจะไปเติมแรงบันดาลใจให้ตัวเอง
ครับ แรงบันดาลใจมีอิทธิพลมาก
ครับ
นะครับ ถ้าหมดแรงบันดาลใจนะครับ ให้กลับไปดูเป้าหมายใหม่ ว่าสิ่งที่คุณก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจ Giffarine คุณต้องการอะไร
ครับ
นะครับ อย่างผมเนี่ยผมเองเนี่ยต้องการนะครับที่จะสร้างธุรกิจไว้ให้กับทายาท
ครับ
นะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยผมหวั่นๆอยู่แล้วคือว่าไม่รู้จะเอาที่คืนเมื่อไหร่ ถ้าเอาที่คืนเมื่อไหร่ผมมีปัญหาต้องลงทุนใหม่
อืม
ต้องเริ่มหนึ่งใหม่
หาทำเลใหม่ด้วย
ใช่ครับผม
ครับ
นะครับ ถ้าหมดแรงบันดาลใจผมกลับไปดูเป้าหมายใหม่ ว่าผมต้องการอะไรแน่
อืม ครับ
นะครับ ก็จะทำให้เรามีแรงบันดาลใจ
เหมือนกับเครื่องเตือนใจว่าแรงบันดาลใจเนี่ยเมื่อไหร่หล่นปั๊บกลับไปดูที่เป้าหมาย
ครับเป้าหมายใหม่
เดี๋ยวมันจะมีแรงฮึดขึ้นมา
ใช่ฮะ
อีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นวิธีที่ใช้แล้วได้ผลและมีไหมทีมงานที่ทำงานไปสักพักหนึ่งบางทีขยันอยู่
ครับผม
2-3 เดือนและเดือนที่4เนี่ยเริ่มแผ่วแรงบันดาลใจเริ่มต้องมีวิธีการไปดึงเขาขึ้นมายังไง
มีครับ คือช่วงแรกๆของผมมีคนอย่างนี้มากนะครับ
ครับ
ผมก็กลับไปเล่าเรื่องราวธุรกิจ Giffarine เพราะทีแรกผมไม่เป็นนะอาจารย์
ครับ
2 ปีแรกเหมือนการลองผิดลองถูกนะผมกลับไปเล่าให้ใหม่
ครับ
แล้วไปตั้งเป้าหมายใหม่ครับร่วมกับเขา
อืม
นะครับ ก็คือการทำงานทีแรกอ่ะผมใช้หลักการที่ว่า คล้ายๆกับขายของอาจารย์ ไม่ได้เล่าเรื่องราวของบริษัทให้ฟัง
ฮะ ครับในช่วงแรกๆที่เราอาจจะยังแบบ คลำทาง
ใช่ฮะ
อ่า
นะครับ คือผมกลับไปหาคนกลุ่มนี้ใหม่ที่หมดแรงบันดาลใจไปนะครับก็ไปเล่าเรื่องราวของธุรกิจ
ครับ ครับ
Giffarine ในทางที่ถูกต้องขึ้นให้ฟัง
ครับ
นะครับ แล้วก็พากันทำงานใหม่
ครับพูดถึงทีมงานเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าเรากลับไปเล่าเรื่องใช่ไหมเรากลับไปพูดคุยกับทีมงานคนที่มีแรงบันดาลใจที่ตกหล่นลงไปบ้างเนี่ยทีนี้เรื่องของกิจกรรมในฐานะที่เราเองเราก็เป็นโค้ชนะนอกเหนือจาก House Meeting แล้วเนี่ยกิจกรรมสำหรับการสานสัมพันธ์ สานสัมพันธ์คือหมายความว่าเอาไว้ทำให้เราเนี่ยแน่นแฟ้นกันกับทีมงานเชื่อมความสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้นเนี่ยเพราะทีมงานเราเยอะเราดูแลไม่ทั่วถึงเรามีวิธีการกระชับความสัมพันธ์กับทีมงานยังไงเพราะหลายคนบอกเอ๊ะทำยังไงดีเกิดทีมใหญ่ขึ้นมามีคนเยอะๆเนี่ยดูแลไม่ทั่วถึงจะทำยังไงให้เขากับเรายังคงใกล้ชิดกัน
ครับ ครับ คือผมจะแยกอาจารย์แยกออกเป็นกลุ่มๆครับดูแลไม่เหมือนกันอย่างกลุ่มที่ทำเป็นธุรกิจก็อาจจะมีทานข้าวกันบ้าง
ครับ ครับ
นะครับพูดโทรคุยตลอด
อืม
นะครับเป็นระยะระยะแล้วก็นัดทานข้าวบ้าง
ครับ
นะครับกลุ่มที่เอา Gold Star เดี๋ยว Gold Star ที่ยังไม่เกาะแต้ม
ครับ
นะครับก็จะไปกระตุ้นเรื่องเป้าหมาย
อืม
นะครับส่วนที่เกาะแต้มสม่ำเสมอเนี่ยก็จะมีการนัดทานข้าว
ครับ
มีพูดคุยเรื่องเป้าหมายกันบ้าง
ครับ
นัดเจอที่ศูนย์บ้างนะครับเดือนนึงก็ประมาณ
อืม
2-3 ครั้ง
ครับ
นะครับ
อันนั้นก็เป็นกิจกรรมที่เราพยายามทำโทรศัพท์แน่นอนมีแน่นอนนะฮะบางทีก็ไลน์ส่งข้อมูลไป
ครับ ครับ ไลน์ ครับ
หาเขาก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราดูแลกันได้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องของการพัฒนาตัวเองกันบ้างละครับว่าโดยส่วนตัวแล้วมาถึงตรงนี้มีวิธีการเติมความรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองยังไงเผื่อจะเป็นไอเดียดีๆให้กับนักธุรกิจและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
เวลาเราขึ้นตำแหน่งอาจารย์ นะครับอย่างเราทำงานโรงงานหรือว่าผมทำธุรกิจ car care เนี่ยมีคู่แข่งตลอดเวลา
ครับ
คู่แข่งเกิดขึ้นนะครับรอบๆข้างเกิดขึ้นเป็น10 ที่นะครับแต่ในธุรกิจ Giffarine ถ้าเรามี downline ที่ทำเหมือนกับเรานั่นหมายถึงผลประโยชน์หรือได้ที่จะกลับเข้ามาหาเขาและก็เราด้วย นะครับนี่คือความแตกต่างระหว่าง
อ่า
Giffarine ก็เรียกว่าเป็นความสวยงามที่แบบไม่เครียดอาจารย์ใครก็ได้ที่ประสบความสำเร็จ
ครับ